สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่วงนี้ปีเก่าปีใหม่ครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าผมไม่หยุด และคอยช่วยเหลือเพื่อนๆช่วงปีเก่าปีใหม่แต่หลังจากปีใหม่แล้วผมก็จะหยุดนะครับแต่เพื่อไม่ให้ตรงกันนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ครับ เราในนามอู่ซ่อมรถยนต์นะครับในเขตพัทยานะครับใช้อู่ Help Car 24 ครับช่วยเหลือฉุกเฉินเรื่องรถตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่หยุดนะครับใครที่มาเที่ยวพัทยาและใกล้เคียงถ้ารถเสียโทรมาได้เลยครับ อันนี้มาด้านะครับมาด้าก็แบตเตอรี่ ช่างแจ็คทำนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ เกียร์ช่างตีฟอร์ดช่างใหญ่กับช่างทูนนะครับแล้วก็มิตซูบิชิไททัน เราช่วยตลอดนะครับ ใครที่มาเที่ยวพัทยานะครับช่วงปีเก่าปีใหม่ก็ โทรเข้ามาได้นะครับเรา standby ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเราเตรียมรถ mobile ไว้ให้นะครับ ออกไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับ ครับ แจ้งข่าวเพื่อนๆนะครับให้ดูนะครับช่วงปีเก่าปีใหม่เราไม่หยุดนะครับอู่ Help Car 24 นะครับอยู่ที่พัทยา คอยช่วยเหลือเพื่อนๆตลอด 24 ชั่วโมง นะครับ ใครที่ รถเสีย แบตเตอรี่ไดไม่ชาร์จนะครับโทรหาเราได้เลยนะครับหรือเครื่องยนต์พังนะครับ เรา standby ช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงถ้าหลังปีใหม่เราค่อยเที่ยวกัน ตอนนี้เราไม่เที่ยว